ย่างเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น เกิดเหตุการณ์ผิดปกติบางอย่างขึ้นแล้ว การปรากฏตัวของร่างเทพเจ้าและสัตว์ประหลาด แสดงให้เห็นถึงความสงบสุขของมนุษย์โลกกำลังจะหมดไป
ร่างเทพเจ้ายักษ์ที่ปรากฏขึ้นเบื้องหน้าพวกเราอย่างที่เห็นนี้นะคะ หรือที่เรียกกันว่า Ultraman Tiga จะเป็นมิตรกับมนุษย์อย่างเราไปตลอด หรือว่ามีโอกาสที่จะทำร้ายพวกเราได้บ้างไหมคะ อยากจะทราบความเห็นของคุณอิรุมานะคะ
Ultraman Tiga มีพละกำลังและก็ความสามารถบางอย่างที่มนุษย์เราไม่อาจทำความเข้าใจได้นะคะ ขณะนี้ทางกัสเองก็กำลังตรวจสอบถึงที่มาของอุลตร้าแมนอยู่นะคะ แต่โปรดมั่นใจได้เลยนะคะ ว่าเขาจะทำหน้าที่พิทักษ์คุ้มครองมนุษย์ได้อย่างแน่นอนที่สุดเลยล่ะค่ะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอคะ ขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่กรุณาให้เกียรติมาร่วมรายการนี้
แหม่หัวหน้าหน่วยนี่ขึ้นกล้องจังเลยนะ สวยจริง
ดูเท่จังเลยอ่ะ
เหรออย่างฉันก็น่าจะขึ้นกล้องนะ
ๆเข้ากล้องอะดิ
นี่เธอฟังอยู่หรือเปล่าไดโก้
ดูสิ มีอะไรแปลกๆไม่รู้
เฮ้ย กระสือ
อีกไม่ช้าโลกใบนี้ก็จะถึงเวลาเกิดใหม่ พลังไฟอันยิ่งใหญ่จะเผาผลาญความสกปรกให้หมดไปจากโลก
น่ากลัวจังเลย
โอ้โห
เขาพูดอะไรของเขาน่ะ
พวกเจ้าจงเชื่อฟังคำของผู้บุกเบิกใหม่ เดี๋ยวข้าจะแสดงให้เจ้าได้เห็นเป็นตัวอย่าง
อ้าวลงแล้ว
เป็นไรหรือเปล่า
เป็นไงบ้าง
เอาละ
หยุดการถ่ายก่อนหยุดการถ่ายก่อน
หยุดก่อนหยุดก่อน พอแล้ว เราไปช่วยหน่อยแล้ว
ต้องมีผู้ไม่หวังดีสะกดจิตให้พิธีกรพูดอย่างนั้นแน่ๆเลย ช่วยตรวจสอบหาข้อมูลให้ทีแล้วกันนะคะ
ทราบแล้วเปลี่ยน ระวังตัวด้วยนะครับ
อะไรเนี่ย แสดงให้ดู
หัวหน้าหน่วยอิรุมา มีคำถามจากการประชุมครั้งที่แล้วว่าเราจะได้ยังไงว่าร่างเทพเจ้า Ultraman Tiga เนี่ย จะปกป้องโลกโดยที่จะไม่สร้างความเสียหายใดๆให้แก่โลกของเรา
รู้สึกว่าคุณจะสัมภาษณ์ผ่านทางโทรทัศน์ด้วยถ้อยคำเลื่อนลอย
เลื่อนลอยเหรอ เท่าที่ผ่านมาเนี่ยดิฉันสังเกตพฤติกรรมของ Ultraman Tiga อย่างใกล้ชิดมาโดยตลอดนะคะ ดิฉันมีหลักฐานยืนยันตรงส่วนนั้นค่ะ
สังเกต <laughs> ผู้หญิงนี่ชอบพึ่งความรู้สึกจริงๆ
ท่านสารวัตรครับ หัวหน้าหน่วยอิรุมาเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบในส่วนสถานการณ์ผิดปกตินอกโลกโดยตรง ผมว่าเราน่าจะเคารพความคิดเห็นของเธอให้มากกว่านี้นะครับ
ผมเองก็อยากจะรู้เหมือนกันความรู้สึกที่ว่านะจะเอามาใช้ทำงานได้ไหม ถ้าพูดไปแล้วเนี่ยนะ ผมต่อต้านการปฏิบัติการของหน่วยนอกโลกแบบนี้ <laughs> เพราะไม่รู้ว่าการใช้ความรู้สึกทำงาน มันจะทำให้โลกน่ะพังขึ้นมาวันไหน
ผมว่ามันชักจะไปกันใหญ่แล้วครับท่าน
ใจเย็น เอาเป็นว่าตอนนี้ ปัญหาก็อยู่ที่เรา จะตั้งรับศัตรูมืดนั่นยังไงมากกว่า
โอ้โหมันเผาได้เกลี้ยงเกลาเหลือเกินไม่เหลือเลย
ไม่ใช่เวลาไปทำท่าประทับใจอยู่นะ ยังโชคดีนะที่ว่าเป็นตึกที่อยู่ในระหว่างการก่อสร้างนะถ้าเป็นตึกที่มีคนอยู่มากๆเนี่ยจะทำยังไง
เหมือนไม่ใช่การวางระเบิดเลย ดูจากข้างบนเนี่ยมันตึกถล่มมากกว่า
ว่าไงนะ หัวหน้าครับ ทราบแล้วเปลี่ยนครับ
ทราบแล้วเปลี่ยน ถ้าเกิดไม่ใช่การลอบวางระเบิดนะ
มีอยู่ทางเดียวคือส่งพลังงานมาจากระยะไกล หรือหาจุดโฟกัสรวมแสงแล้วส่งมา ผมจะลองติดต่อไปที่สถานีเครือข่ายอวกาศนะครับ
พักสักหน่อยไม่ดีเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะ
เหนื่อยเกินไปเดี๋ยวจะไม่สบายเอานะครับ
ขอบใจนะ ใครอะ
ยายอาไปสิ ฉันแค่ต้องการมาคุยด้วยเท่านั้นเอง
นายคือผู้บุกเบิกใหม่เหรอ
เปล่าไม่ใช่หรอก ฉันคือผู้บอกเหตุการณ์ล่วงหน้า มีหน้าที่แค่นำข่าวมาบอกเท่านั้นเอง
ผู้บุกเบิกใหม่นั้นมาจากไหน คงพอจะช่วยแนะนำให้ฉันรู้จักคร่าวๆบ้างได้ไหม
<laughs> สมเป็นหัวหน้าหน่วยกัสจริงๆรอบคอบทีท่วนดี ถ้างั้น เริ่มจากการแสดงความเคารพต่อท่านผู้บุกเบิกก่อนเป็นไง เริ่มด้วยเธอ ตกลงไหม
ทำไมต้องเป็นฉันด้วย
เรามีเวลาไม่มากนะ ถ้าตอนนี้ เธอไม่เป็นตัวแทนชาวโลกแสดงความเคารพต่อท่าน ที่นี่จะเป็นที่ต่อไป
อย่านะ
ไฟแห่งเทพเจ้าต้องเผาความสกปรกบนโลกให้หมดสิ้น แต่หนทางหยุดยั้งก็ยังพอมี เพียงแต่เธอเลือกเท่านั้น
อย่าขู่กันนะ
ฉันขอคำตอบ หัวหน้าหน่วยอิรุมา จะยอมเคารพท่านไหม น่าเสียดาย
ผู้ชายคนนั้นล่ะ
ผู้ชายเหรอ
ไม่เห็นใครผ่านมานี่เลยค่ะ
เป็นไปได้ยังไงกันนะ พื้นที่K1 เตรียมกำลังป้องกันฉุกเฉินด่วนด้วยนะไปที่พื้นที่K1นะ
นักบินชินโจรีบไปที่พื้นที่K1ด่วน
ขอดูภาพพื้นที่K1หน่อย
ค่ะ
อานุภาพมันรุนแรงจริงๆเลย
ดูเหมือนในอาคารจะมีผู้คนเป็นจำนวนมากนะ มีคนบาดเจ็บด้วย ผู้บาดเจ็บเป็นจำนวนไม่น้อยเลยอะ
ช่วยค้นหาทีว่ามันโจมตีเราในทิศทางไหนกันแน่นะ
ได้ครับ
Access Metropolis ขอทราบรายละเอียดจากรอยนิ้วมือหน่อย ผู้บอกเหตุล่วงหน้าคือใครกันแน่
รู้สาเหตุการระเบิดหรือยัง ว่าไงมานากาตะ
ตอนนี้กำลังตรวจสอบการทำงานของมือลึกลับอยู่ครับผม
ทำไมทำงานใจเย็นแบบนี้ ยิ่งลงมือช้ามากเท่าไหร่ ความเสียหายก็จะเพิ่มมากขึ้น แล้วนี่หัวหน้าหน่วยอิรุมาหายไปไหน
อิตาฮาชิ มิสโตะ Access TPC โค้ด00261 อิรุมาหัวหน้าหน่วยกัส
ยินดีต้อนรับสู่ระบบรักษาความปลอดภัย
ขอทราบข้อมูลของบุคคลที่อาศัยอยู่ที่นี่หน่อย
ข้อมูลของอิตาฮาชิ มิสโตเจ้าของห้องนี้ไม่มีเพิ่มเติมมา3 ปีแล้ว
หมายความว่ายังไง
อิตาฮาชิ มิสโตหยุดการดำเนินชีวิตทั้งหมดตั้งแต่3 ปีที่แล้ว
อ๋อไม่ผิดแน่ เข้าใจแล้ว ทุกคน ปรับช่องดาวเทียมของเครือข่ายสถานีอวกาศด่วนนะครับ มันมาทางใต้ดินครับ
ได้คือ ผู้บุกเบิกใหม่ใช่ไหม ทำไมต้องเป็นฉันด้วย
ก็เพราะเธอพยายามจะยอมรับมันนะสิอิรุมา
มันเหรอ
ผู้บุกเบิกใหม่ เขามาเยือนโลกนี้ก่อนมันตั้งนาน แต่จู่ๆมันซึ่งมาทีหลังมาทำเก่งสร้างบารมีแข่งไม่มีใครยอมได้
หัวหน้าหน่วย
ระวังตัวนะ
พี่เฮ้ย หัวหน้า เป็นไรไหมครับ
ขอบใจนะ
ทีหลังทำอะไรแบบนี้ตามลำพังอีกนะครับ
ฉันจะบอกอะไรข้อสุดท้ายให้ฟัง
ข้อสุดท้ายเหรอ
หมายความว่าเป็นสิ่งสุดท้ายที่พวกนายจะมีโอกาสได้ฟังตอนที่ยังมีลมหายใจอยู่ ที่ต่อไปที่จะถูกเผาคือที่นี่
ว่าไงนะ
ตกลง ไดโก้ ฝากดูหัวหน้าหน่วยด้วยนะ เราต้องหยุดพลังมหาศาลนั้นให้ได้ ยาสุมิจะคิดว่าทางไหนที่จะได้ผลมากที่สุด
ไม่ทราบครับแต่ทางเดียวที่จะไปถึงใต้ดินได้คงมีแต่กระแสไฟฟ้าเท่านั้นนะครับ
นักบินโฮลี่จะได้ไปยิงไมโครเวฟไปกับกัดบินหมายเลข1ครับนักบินชินโจไปหมายเลข1นักบินเรน่านักบินโฮลี่ไปหมายเลข2ครับ
ผู้อยู่อาศัยทุกท่านโปรดทราบขอให้ออกมาจากตึกโดยด่วนเพราะตึกอาจระเบิดได้ หัวหน้าหน่วย
ไม่ต้องห่วงฉันนะ รีบพาคนออกไป ไปสิ เร็วเข้า
นักบินโฮลี่ ช่วยหาจุดน่าสงสัยให้โดยด่วนเลยนะเร็วเข้า
ใจเย็นๆ กำลังดูความเคลื่อนไหวของมันอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
เร็ว
ออกไปเลยครับเร็วครับเวลาไม่มากแล้ว เร็วครับ เวลามีน้อย เร็วครับเร็ว เร็วเข้าเร็วทุกคนวิ่งเลยเร็วไปเร็ว
วิ่งเลยนะ
เจอแล้วชินโจเป้าหมายอยู่ที่33สี่แยกพอดี
ทราบแล้วเปลี่ยน
ชินโจมีโอกาสเดียวเท่านั้นนะมีเวลาไม่ถึงนาที จัดการมันเลย
โอเคไม่ต้องห่วง งานนี้ไม่พลาดแน่
รอด้วยเลยเมียฉันอยู่ไหน เร็ว
ครับเร็ว
เมียผมอยู่ไหน
วิ่งเร็วครับ
ไม่ได้ผมห่วงเมีย
เดโก้ได้ยินหรือเปล่า เป้าหมายโจมตีอยู่ที่จุด33นะ
รออีกนิดนะผมยังไม่เรียบร้อยเลย ไปเร็ว
เร็วเข้าหน่อยนะเพราะมีโอกาสโจมตีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น
ไปเข้าเร็ว
ที่นี่อันตรายนะรีบไปเร็วเข้าเร็ว
เร็วครับเร็วจับมือแน่ๆ
ไดโก้ ทำสำเร็จนะ
เร็วเร็วเร็วเข้า
เร็วเข้าทุกคนเร็วเข้าวิ่งเร็วไปเร็ว
ขอให้ท่านด้วย
น้องเมียอยู่ไหนน้องเมีย
มา4 วันแล้วเนี่ย
ห่วงจริงๆเลย
คุณป้าไปเร็ว
ยืนอยู่นั่นนะดูมัน
การอพยพเรียบร้อย
ดีมาก
นับถอยหลัง5 วินาที 4 3 2 1 0
ฉันรอแกอยู่นานแล้ว Ultraman Tiga แกคิดจะครอบครองโลกใบนี้สิท่า แบบนี้ไม่ทำหน้าเกลียดไปหน่อยหรือไงเหรอ
เฮ้ยมีคนอยู่ตรงนั้นน่ะใครอ่ะ
ท่านผู้บุกเบิกใหม่มาที่นี่ก่อนแกไม่รู้เท่าไหร่ มีแต่ท่านผู้บุกเบิกใหม่เท่านั้นที่จะช่วยมนุษย์ให้พ้นจากภัยพิบัติทั้งปวงได้นะ ส่วนแกเป็นแค่แขกไม่ได้รับเชิญ เดี๋ยวแกจะได้เห็นพลังของท่านผู้บุกเบิก เห็นความโกรธขึ้นของท่าน ย่า
อย่าบอกนะว่านี่คือโฉมหน้าผู้บุกเบิกใหม่ที่ว่า
เป็นไปได้ครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นความสูง หรือว่าลักษณะทางร่างกาย พอๆกับ Ultraman Tiga เลยครับ
เพื่อประลองฝีมือโดยเฉพาะเลยเหรอ
ไปช่วยหัวหน้าออกมาเร็วครับ
โอ้โหเปลี่ยนสีละ โอ้ยกลางกระหม่อมเลย โอ้เต็มเต็มเลย
หัวหน้าครับหัวหน้า
เป็นไงบ้างครับ
หัวหน้า
หัวหน้าหน่วย
Ultraman Tiga ช่วยไว้ค่ะ
โอ้โห เจอเขาอย่างจังเลย
โอ้ยโอ้ยมันจะตามเข้าไปซ้ำละ โอ้ยแย่ละแย่ละ
ระวังนะ
โอ้โห
โดนจนได้
จุกแทนโอ้โหการคอย
เฮ้ย
โอ้ยเวียง โอ้หมดกันโอ้ย
Ultraman Tiga อย่ายอมแพ้นะ
มันได้ใจมันได้ใจโอ้โหมันเตะเลยโอ้ย โอ้โห
กำลังใจเพียบ
โอ้โห
สู้เต็มที่
โอ้โห
ระวังระวัง
โอ้โหถ้าจะแย่นะ
ฉันเชื่อมั่นเธอเสมอนะ ขอบคุณมากนะที่เธอช่วยชีวิตของฉันเอาไว้นะ ได้โปรดลุกขึ้นเถอะ
ระวัง
โอ้หลง
โอ้โห
เส้นยาแดงผ่าแปด
ลุกเลยดี
อ๋อมีกำลังใจเพียบ พลังหิมะ อ๋อ
สำเร็จแล้ว
ชัยโย
เยี่ยมไปเลย
ขอบคุณมาก
อ้าวแล้วไดโก้เพื่อนฉันอยู่ไหนอะ
หัวหน้าหน่วยครับ
ไอ้นี่ หลบไปไหนอีกแล้ว แหม
ในที่สุด ก็ไม่มีใครทราบว่าผู้บุกเบิกใหม่มาจากไหน การประลองฝีมือกับ Ultraman Tiga ผู้บุกเบิกใหม่ประสบความพ่ายแพ้ แต่ใครจะรู้ว่า ผู้บุกเบิกคนใหม่รายต่อไป อาจจะเป็นคนที่เดินข้างๆคุณก็ได้
たとえ力が強くても一人きりじゃ戦えない。強く未来を求めても一人きりじゃ届かない。悲しみに覆われてるこの空を壊すよ。 SOS 受けて君の待つ明日へ。
宇宙に生息する邪悪な生命体が地球を襲う。次々と奪われていくエネルギー資源。宇宙怪獣の鋭い爪がティガに迫る。地球が危ない。次回さよなら地球、お楽しみに。